มาดูเรื่องของการเมืองกันหน่อยนะครับเป็นข่าวใหญ่เมื่อวานนี้ศาลรัฐธรรมนูญได้อ่านคำวินิจฉัยมีมติ 5-4 ถอดถอนนายเศรษฐาทวีสินออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนะครับ
ค่ะ
ปมมีการฝ่าฝืนจริยธรรมร้ายแรงในการแต่งตั้งนายพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรีนะครับแล้วก็เมื่อวานนี้ช่วงเย็นๆค่ำๆที่บ้านจันทร์สองล่าก็คึกคักเป็นอย่างยิ่งครับเพราะว่ามีบรรดาแกนนำของพรรคเพื่อไทยและก็บรรดาพรรคร่วมรัฐบาลเข้าไปยังบ้านจันทร์สองล่าและก็ที่สุดแล้วมีการเคาะชื่อมา
ครับก็
ว่าจะมีการโหวตนายกรัฐมนตรีคนต่อไปชื่อ
คำพิพากษาออกมาแล้วนะครับผมก็ขอขอบคุณ
นายชัยเกษม นิติสิริแต่ก่อนอื่นเมื่อวานนี้มีการอ่านคำวินิจฉัยเรื่องนี้ไปฟังตุลาการศาลรัฐธรรมนูญกันครับ
เหตุผลดังกล่าวข้างต้น ผู้ถูกร้องที่หนึ่งเข้าพบบุคคลซึ่งผู้ถูกร้องที่สองเป็นหัวหน้าทนายความประจำตัวจึงเป็นมูลเหตุจูงใจทำให้ผู้ถูกร้องที่หนึ่งต้องการเอื้อประโยชน์ให้แก่บุคคลดังกล่าว ทั้งที่เคยถอนชื่อ หรือขอให้ผู้ถูกร้องที่สองถอนชื่อจากบัญชีเสนอแต่งตั้งรัฐมนตรีในการเสนอแต่งตั้งรัฐมนตรีเมื่อวันที่1 กันยายน 2566 เป็นพฤติการแสดงให้เห็นว่าผู้ถูกร้องที่หนึ่งไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์และฝ่าฝืนทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงรวมทั้งรู้เห็นหรือยินยอมให้ผู้ถูกร้องที่สองหรือผู้อื่นใช้อำนาจหน้าที่ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของผู้ถูกร้องที่หนึ่งเพื่อให้ได้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีโดยมิชอบ เป็นการกระทำที่ถือเอาประโยชน์ส่วนตนเหนือกว่าประโยชน์ของประเทศชาติ อาศัยเหตุผลดังกล่าวข้างต้น ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเสียงข้างมาก 5-4 วินิจฉัยว่า ความเป็นรัฐมนตรีของผู้ถูกร้องที่หนึ่งนายกรัฐมนตรี สิ้นสุดลงเฉพาะตัว ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 170 วรรค 1 อนุ 4 เนื่องจากไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ ขาดคุณสมบัติตามรัฐธรรมนูญมาตรา 160 อนุ 4
วันนี้ทางนายกรัฐมนตรีไม่ได้ไปฟังด้วยตนเองนะครับได้มีนายแพทย์พรหมินทร์
ค่ะ
เลิศสุริย์เดชเลขาธิการนายกรัฐมนตรีไปฟังครับและเป็นเหตุผลที่ทางตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนำมาใช้ประกอบคำวินิจฉัยกรณีคำร้อง 40 สวที่ขอให้ตรวจสอบความเป็นรัฐมนตรี
ที่วินิจฉัยว่าเสมียนทนายความ ที่ทำงานประสานงานให้ผู้ในการกระทำดังกล่าวด้วยในลักษณะทำนองทางร่วม
ของนายเศรษฐาทวีสินสิ้นสุดลงหรือไม่ กับการแต่งตั้งนายพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรี
โดยมีเจตนาจูงใจ
โดยศาลวินิจฉัยว่าการเสนอชื่อนายพิชิตเนี่ยนะครับฝ่าฝืนและผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงอย่างที่ทราบกันดีว่านายพิชิตชื่นบานในอดีตเนี่ยเป็นทนายความให้กับ
การที่ผู้ ร้องถูกลงโทษ ดังกล่าวและการ ตัวได้รับที่ออกทนายความ
พันตำรวจโททักษิณชินวัตรยศในขณะนั้นเรื่อง
เพราะมีพฤติการในการทนายความ
ค่ะ
ของที่ดินรัชดาแล้ว
ในการทำให้เสื่อมเสียแก่
ค่ะ
ก็มีประเด็นเรื่องของถุงขนม 2 ล้านบาทเป็นเงินสด
สถาบันวิชาชีพทนายความ
2 ล้านบาท
ในการเสื่อมเสีย
ค่ะ
ที่มีความผิดละเมิดอำนาจศาลและก็ถูกศาลสั่งจำคุกเป็นเวลา
ศักดิ์ศรีและเกียรติ ทนายความอย่างร้ายตาม สอน ในครั้ง
6 เดือนแม้นายเศรษฐาจะยกเหตุผลบอกไปว่าผมไม่มีความรู้ด้านนิติศาสตร์รัฐศาสตร์เพราะผมเป็นนักธุรกิจ
เมษายน 2567 ไม่ปรากฏหลักฐานถูกร้องที่มี ครั้งคณะกรรมการเกี่ยว ความเรื่องตี
ศาลมองว่าฟังไม่ขึ้นครับเนื่องจากควรรู้อยู่แล้วว่านายพิชิตขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญ
เพิ่มเติมแต่อย่างใด เพราะความผิดและทางจริยาศีลจารัมตี 5 นั้น เป็นดุลพินิจของนายก
ที่บุคคลในสังคมรู้กันอยู่แล้วทั่วไป ทำให้มีมติ 5-4 ให้นายเศรษฐาพ้นจากตำแหน่งเป็นการเฉพาะตัวและมีผลไปถึงครม.ทั้งคณะต้องพ้นตำแหน่งไปด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ
นะซึ่งหลังจากนี้ในระหว่างนี้เองคณะรัฐมนตรีก็ทำหน้าที่รักษาการคณะรัฐมนตรีไปก่อนครับ
และทันทีที่มีคำวินิจฉัยนะคะนายเศรษฐาอดีตนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
คำพิพากษาออกมาแล้วนะครับผมก็ขอขอบคุณ
ก็เปิดใจครั้งสุดท้ายค่ะหลังจากที่เป็นนายกรัฐมนตรีเพียง 358 วันนะคะแน่นอนท่านออกมาพบสื่อมวลชน
ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญทุกท่านที่ให้โอกาส ทุกๆฝ่ายได้มีโอกาสชี้แจง นะครับ
ด้วยเอกลักษณ์การไหว้สวยของท่านก่อนนะคะ
ประเด็นทั้งหลาย นะครับแล้วก็มีการยก
แล้วท่านก็บอกว่าน้อมรับคำวินิจฉัย
มา การละเอียดกว้างแล้วก็ เป็นธรรม นะครับก็
แต่เสียใจที่ถูกตัดสินให้เป็นนายกรัฐมนตรีที่ไม่มีจริยธรรม
ผมเคารพในการตัดสินใจของคำพิพากษาของทางศาลรัฐธรรมนูญ นะครับก็ยืนยันนะครับว่าตลอดระยะเวลา
ส่วนจะเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีต่อได้หรือไม่อันนี้ก็อยู่ที่ข้อกฎหมายต่อไปค่ะ
ปีหนึ่งเกือบปีหนึ่งที่ดำรงตำแหน่งมาก็ พยายามทำทุกอย่างให้ถูกต้องผมเสียใจตรงที่ว่าผมจะถูกออกไปว่าเป็นนายกที่ไม่มีจริยธรรม ซึ่งผมก็ยืนยันนะครับในตัวตนของผมผมคิดว่าผมไม่ใช่บุคคลอย่างนั้น เพราะผมมั่นใจว่าผมเป็นคนมีจริยธรรม นะครับแต่ว่าเพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเรื่องที่ถูกร้อง เนี่ยก็ทำให้ท่านตัดสินมาเป็นอย่างนั้นนะครับแต่ผมยืนยันผมก็ เสียใจไม่ได้หมายความไม่เห็นด้วย นะครับ ผมน้อมรับคำตัดสินครับอย่างที่บอกครับวันนี้ศาลตัดสินมาแล้วไม่เป็นไปอย่างที่เราคาดหวังหรือหวังไว้เนี่ยนะครับการที่บอกว่าเป็นบทเรียนราคาแพงมีใครวางยาหรืออะไรผมว่าอย่าไปกล่าวล่วงตรงนั้นดีกว่านะครับวันนี้เรา น้อมรับคำตัดสินและเดินไปข้างหน้าต่อไปดีกว่านะครับให้กระบวนการ ทางด้านนิติบัญญัติทางด้านสภาดำเนินเรื่องต่อไปดีกว่า
ค่ะจะว่าไปนายกเศรษฐานี่ก็ถือว่าเป็นนายกไม่ถึงปีนะขาดอีก8
ค่ะ
วันเท่านั้นเอง
ไม่กี่วันนะไม่ถึง10วันนะ
ใช่เพราะว่าเมื่อย้อนไปปีที่แล้วนะคะนายเศรษฐาได้รับการโปรดเกล้าแต่งตั้งเป็นนายกคนที่30เมื่อวันที่23สิงหาคม
ค่ะ ค่ะ
ขาดอีก8 วันครบปีนะคะ
ก็อย่างที่เห็นนะคะว่าเป็นท่าทีของท่านนะจริงๆท่านพูดไว้ยาวกว่านี้มากๆเลย
คราวนี้ ค่ะ ใช่
นะคะ
ค่ะ
แล้วทีนี้ก็พูดถึงเรื่องของดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทเอาจะยังไงต่อไปล่ะครับ
ค่ะ
แน่นอน
ตอนนี้เปลี่ยนแม่ทัพแล้วอ่ะแล้วก็เป็นนโยบายเรือธงของพรรคเพื่อไทยอีกด้วยก็ถูกถามกันด้วยเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวคุณผู้ชมติดตามเปิดข่าวเช้าช่อง7กันยาวๆเลยนะครับว่าความชัดเจนของดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทจะเป็นอย่างไรเราจะได้ใช้กันหรือเปล่าปลายปีนี้ครับ
ค่ะ
ค่ะหลายคนไปคอมเมนต์ไว้ในโลกออนไลน์บอกว่าระยะ3นี่มันจะมีโอกาสไประยะ4หรือเปล่า
ตอนนี้รออยู่ใช่ไหม
หลายคนดูหมดหวังนะ
ใช่ ในแอปทุกคนค้างอยู่ที่เลข3กันนะคะ
ใช่แต่รอก่อนเพราะว่านายเศรษฐาเองก็บอกแล้วเมื่อวานนี้ว่าก็ต้องขึ้นอยู่กับนายกท่านต่อไป ว่าจะมีมติต่อเรื่องนี้ว่าอย่างไรไ
ค่ะ
ใช่ครับ
ม่ได้บอกว่าปลิวซะทีเดียวอย่างนั้น
นะแล้วเมื่อวานนี้นักข่าวก็ถามนายกรัฐมนตรีนะนายเศรษฐาทวีสินซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่าเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีไปแล้วนะครับว่า
นะคะ ค่ะ
จุดสูงสุดของท่านนายกคืออะไรนายเศรษฐาบอกว่าเป็นลูกที่ดีครับ หลังจากนั้นก็เดินขึ้นรถยนต์ส่วนตัวที่จอดอยู่ข้างตึกไทยคู่ฟ้าโดยที่ไม่มีขบวนตำรวจนำแต่อย่างใดแล้วก็ไหว้สวยตามสไตล์เศรษฐาทวีสินนะครับ
โอ้
ค่ะคุณผู้ชมคะทีนี้เนี่ยท่าทีของกลุ่มอดีตสวนำโดยนายสมชายแสวงการตัวแทน
ค่ะ
ก็ออกมาบอกว่าก็ขอบคุณศาลที่ชี้ขาดกรณีนายเศรษฐาพ้นนายกก็นับเป็นการสร้างบรรทัดฐานการคัดคนและยืนยันว่าไม่มีใบสั่งจากใครพร้อมกับเชื่อว่าจะไม่ทำให้เกิดสุญญากาศทางการเมืองค่ะ
การที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยวันนี้เป็นบรรทัดฐานที่ยึดหลักเดิมไว้ตลอดนะครับ แล้วเราก็ เห็นว่า หลักนี้ยังคงอยู่นะครับ แล้วก็ ผมก็คิดว่าในทางการเมืองนะครับ มาถึงจุดที่ มันไม่ควรเป็นเรื่องต่างตอบแทนนะครับ เป็นเรื่องของ ที่เราต้อง จะให้ใครเป็นรัฐมนตรีก็ตามเนี่ยจะต้องตรวจสอบคุณสมบัติให้ชัดเจน แล้วก็เดินตามบรรทัดฐานจริยธรรมซึ่งต้องใช้กับทุกองค์กร
ขณะนี้นายกรัฐมนตรีคือนายเศรษฐาพ้นจากตำแหน่งไปแล้วนะครับก็ทำให้รองนายกรัฐมนตรีคนที่1ต้องขยับขึ้นมารักษาการแทนนายกรัฐมนตรีนั่นก็คือนายภูมิธรรมเวชยชัยครับซึ่งตอนนี้ขึ้นมาเป็นรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีบินกลับไทยด่วนเลยนะครับเพราะว่าในระหว่างนี้เองท่านปฏิบัติภารกิจอยู่ที่ประเทศคาซัคสถานแล้วก็จะเดินทางกลับ
ค่ะ
ก็เลยทราบมาว่าศาล
ถึงไทย ในวันนี้เพื่อประชุมครม.
ตัดสินตอนบ่าย 3 โมงซึ่งก็เป็นเวลาที่เราห่างกัน2
ประชุมพรรคเพื่อไทยกับพรรคร่วมรัฐบาล
ชั่วโมง
หารือเดินหน้าการทำงานสานต่อนโยบายร่วมกันต่อไป
แต่ก็ได้ติดตามสถานการณ์อยู่ นะครับก็
โดยคาดว่าจะนัดประชุมครม.
จริงๆ เหตุการณ์วันที่ 14เนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่อยู่แล้วแต่ที่ผมเดินทางมาก็คือผ่านนี่ก็เป็นผมเป็นรักษาการนายกก็ทำหน้าที่ในการประสานงานและจัดให้การร่วมมือกันเกิด
ชุดรักษาการ ในเวลาบ่าย 2 วันนี้ครับ
ขึ้นให้ดีที่สุดเพื่อจะแก้ไขปัญหาของประเทศ
คิดว่าจะได้นายกคนใหม่ ระยะเวลา
ก็อยู่ที่สภาครับถ้าสภาเรียกประชุมให้มีการดำเนินการเมื่อไหร่ก็ต้องเริ่มเมื่อนั้น อันนี้ก็ต้องเป็นหน้าที่ของสภา ทุกอย่างก็เป็นไปตามกลไกของแต่ละฝ่าย
ส่วนที่สภาผู้แทนราษฎรหลังมีคำตัดสินค่ะสสพรรคเพื่อไทยซึ่งกำลังประชุมสภากันอยู่ก็ต่างตกใจนะคะแล้วก็มีสีหน้าเคร่งเครียดอย่างชัดเจนค่ะโดยนายสรวงศ์เทียนทองเลขาธิการพรรคนะคะก็บอกว่าเตรียมศึกษาคำวินิจฉัยเพื่อดูว่านายเศรษฐามีคุณสมบัติเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีอีกรอบหรือไม่นะคะ
ค่ะ
ซึ่งนอกจากนายเศรษฐาแล้วเนี่ยพรรคเพื่อไทยก็ยังมีแคนดิเดตนายกอีก2คนก็คือตามภาพนี้ก็คือคุณอุ๊งอิ๊งนะคะแล้วก็นายชัยเกษมด้วยโดยพรรคเพื่อไทยยืนยันค่ะเสนอ1ใน2แคนดิเดตจากพรรคเพื่อไทยก่อนนะคะเพราะว่าเป็นพรรคอันดับ1อีกทั้งนายชัยเกษมตอนนี้ก็กลับมาแข็งแรงขึ้นแล้วนะคะโดยจะหารือกับพรรคร่วมรัฐบาลกันต่อไปแต่ว่าล่าสุดก็เคาะแล้วถูกต้องไหมคะ
เคาะชื่อแล้วเมื่อวานประมาณสัก 5 โมงเย็นเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เนี่ยที่บ้านจันทร์สองล่าบ้านพักของนายทักษิณชินวัตรคึกคักเป็นอย่างยิ่งนะครับก็เดินทางเข้าไปหารือพูดคุยกันไม่ใช่แค่คนของพรรคเพื่อไทยเท่านั้น
ค่ะ
บรรดาแกนนำพรรคร่วมรัฐบาลมากันครบเลยนะครับมาหารือกันนะแล้วก็พิจารณาว่าจะโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีคนต่อไปคือใครนะครับเนี่ยบรรยากาศบ้านพักเนี่ยนะครับเนี่ยไปกันหลายคนเลยนะครับ
ใช่แล้วก็
ค่ะ
คุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารก็บินด่วนกลับมาเหมือนกันจากจีนนะคะ
ค่ะ
ถึงเมื่อคืนนี้1 ทุ่มนะถึงเมื่อคืนนี้ก็กลับมาก่อนกำหนดการด้วยนะครับเนี่ยเป็นภาพบรรยากาศเมื่อคืนนี้เข้าไปประมาณสัก5
ใช่ค่ะ
โมงเย็นแล้วก็คุยกันเสร็จประมาณสัก1 ทุ่มครึ่งออกมาแล้วก็บอกว่าพรรคเพื่อไทยได้มีมติมีการพูดคุยหารือกับพรรคร่วมรัฐบาลเลือก
ค่ะ
ค่ะ
นายชัยเกษม นิติสิริ เป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปครับ
ค่ะเคาะชื่อเรียบร้อยนะคะเป็นนายชัยเกษมนะคะชิงเก้าอี้นายกคนที่31นะคะ
ค่ะ
เนี่ยบุคคลท่านนี้ครับแล้วเดี๋ยวอีกไม่กี่วันด้วยนะวันที่26
ค่ะ
สิงหาคมก็จะมีอายุครบ76 ปี
อ๋อ
คือก่อนหน้านี้เองเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องของสุขภาพ
สุขภาพ
ค่ะ
แต่ตอนนี้พรรคเพื่อไทยบอกว่าแข็งแรงแล้วพร้อมที่จะทำหน้าที่นะครับ
อืม
ค่ะ
ด้านนายอนุทินชาญวีรกูลนะซึ่งตอนนี้เองก็บอกว่าฝากส่งกำลังใจจากกระทรวงมหาดไทยให้กับนายเศรษฐายังไม่ขอตอบนะว่าพร้อมเป็นนายกรัฐมนตรีหรือไม่แต่ดีที่สุดคือทุกคนต้องเคารพกติกานะการจะไปการจะอยู่ในตำแหน่งนั้นก็ถือว่าต้องทำประโยชน์ให้กับบ้านเมืองให้ประโยชน์กับพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็บางทีเนี่ยการที่เราอยู่ช่วยเหลือคนอื่นทำให้รัฐนาวาลอยพ้นพายุนี้ไปได้มันอาจจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับเนี่ยเป็นโพสต์คำพูดของ
ค่ะ
ค่ะ
นายอนุทินชาญวีรกูลรักษาการรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยครับ
ค่ะและสำหรับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีนอกจาก2พรรคแล้วนะคะนอกจากพรรคเพื่อไทยและพรรคภูมิใจไทยแล้วยังมีท่านนี้ค่ะ บิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณจากพรรคพลังประชารัฐนะคะรวมไปถึงท่านนี้ค่ะ บิ๊กตู่ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแล้วก็นายพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคจากพรรครวมไทยสร้างชาติ
ครับ
นี่ก็เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนที่31เช่นเดียวกันนะคะ ในส่วนของแคนดิเดตเดี๋ยวจะได้ขยายความขยี้กันอีกครั้งในสนามข่าว7สีนะคุณผู้ชมรอติดตามนะคะส่วนความเคลื่อนไหวแรกที่รัฐสภาวานนี้นะคะหลังจากที่ทราบมติของศาลรัฐธรรมนูญให้นายเศรษฐาพ้นจากการเป็นนายกรัฐมนตรีก็ประชุมวิป3ฝ่ายค่ะก็คือวิปค้านรัฐบาลตัวแทนคณะรัฐมนตรีนะคะปรากฏว่ามีการพูดถึงการบรรจุวาระการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่
ครับ
ก็คือวันที่เท่าไหร่นะคะ16 นะ
ใช่ค่ะ คือเมื่อวานนี้มีหนังสือด่วนนะคะเป็นหนังสือด่วนมากออกมาแล้วนะคะโดยบอกว่าคือระบุมาชัดเจนแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมคะว่าจะมีการประชุมสมัยสามัญประจำปีครั้งที่1เป็นพิเศษในวันศุกร์ที่16สิงหาคมนี้
พรุ่งนี้ครับ
นี่
เวลา 10 นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะคุณผู้ชมเพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบบุคคลซึ่งสมควรได้รับตำแหน่งเป็น ซึ่งบุคคลซึ่งสมควรได้รับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีตามมาตรา 159 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยนะคะก็เดี๋ยวมีการประชุมกันที่สภาผู้แทนราษฎรนะคะคุณผู้ชม
ครับพรุ่งนี้จะได้รู้กันแล้วครับนายกรัฐมนตรีคนที่31คือใครและที่แน่ๆจะไม่เหมือนครั้งที่แล้วที่สวเนี่ยสามารถเลือกโหวตได้แต่ครั้งนี้เป็นสิทธิ์ของสสในการพิจารณาโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีและก็นายกรัฐมนตรีก็7คนด้วยกันที่เป็นแคนดิเดตอยู่ในขณะนี้นะครับก็เป็นที่พูดถึงกันเยอะว่าใครจะเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป
ค่ะ
เมื่อวานนี้เนี่ยทางอาจารย์ธนพรศรียากูลก็ถือว่าเป็นนักวิชาการนักวิเคราะห์ทางการเมืองฟันธงเลย
ค่ะ
ว่านายกรัฐมนตรีคนต่อไปคือคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรเลือดย่อมข้นกว่าน้ำฟันธงเลยนะแต่อีกคนนึงสิครับนายจตุพรพรหมพันธ์คณะหลอมรวมประชาชนเนี่ยมองสวนครับ
โอ้ฟันธงแบบนี้เลยเหรอคะ ค่ะ
มองสวนครับมองสวนบอกว่าไม่ใช่การที่จะส่งคุณอุ๊งอิ๊งไปเนี่ยหมายความว่านายทักษิณเหมือนกับส่งลูกสาวเข้าแดนประหาร
โอ้
ก็เลยมองว่าอาจจะเป็นนายอนุทินชาญวีรกูล
ค่ะ
ค่ะ
และอีกคนหนึ่งที่ประมาทไม่ได้เหมือนกันบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนี่คุณจตุพรมองไว้แบบนี้ครับ
เมื่อวานคุณจตุพรก็ให้สัมภาษณ์
ค่ะ
ครับ
ในรายการข่าวเย็นประเด็นร้อน
ค่ะ
ช่อง 7HD นะคะ
ครับ
ก็วิเคราะห์กันไปหลากหลายแต่ที่แน่ๆตอนนี้ชาวบ้านรออยู่แล้วค่ะเงินดิจิทัลวอลเล็ตจะได้หรือไม่นะคะรอติดตามได้นะคะเดี๋ยวอาจจะมีหลายๆมุมมองเพิ่มเติมในสนามข่าว7สีค่ะ
ครับ
ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ